ขอกราบสวัสดีและสบายดีเบิดสุขุสุคนสมองสุบอน ว่าพังไทยและพังลาว เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพรักแพง วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่บ่าวรุ่งอยู่พี่น้อง พูน หาหน่อไม้กับแม่คำมี เต็มกระตาพอดี ต้นยอดใหญ่ๆ ขาวๆ ตอนหาบริถ่ายเพราะว่าบ่มีมือกล้องให้ ถ่ายก็บ่มีเวลาถ่าย เออกำลังไป พุ่นแม่มีห้องละไปแล้วไปแล้วไปเมื่อนำกัน กำลังเลาะเกี่ยวงูเมื่อ เลาะเมื่อนำกันพี่น้อง หมุนป่าหมุนดงหกหก ให้มีผ้าหมุน เสียงคนหาแซวแซว ขี่รถมา จากรถเพิ่นป้านใช่ดอก ขี่รถไปตลอด ไปจอดป้าเมียนพู ป้าเมียนส่งหน้า ขี่รถไปป้าเมียนเลย เลาะหา ใช่มาแล้วบ่ พูด เพิ่นว่าได้ ได้ร้ายแล้วฉันเลือกกระตาแล้วเพิ่น ใส่ถุงยางเมียน พูด งดลงมาแต่ป่าหก เห็นอีกแล้วบ่
เนาะ
อ้าเธอ เต็มกระตาพอ
ไปดีพี่น้อง
เออ
โผล่มาหมดเลยสังเกต
อืม ตาบ้างใหญ่ก็จนเต็ม
หมานมันนี้แม่พี่น้อง
อืม
มากับแม่บอกลูกหมาน
อืม
เมื่อบุรุไปอีก
เมื่อไปไป
เมื่อของเพิ่นบอก
ช่างป่าเขาเจ้าหาแช่ๆอยู่นะ
เพิ่นบอกไหวเลยพี่น้องเมื่อค่ะ
เมื่ออะไรจะเอาไปยังกระโดด
นี่นี่หน่อไม้อีกแล้ว
บ่
อย่างโตมันคือบ่เอา
มาบริซองเบิ่ง
เอา โอ้บอ
หึ
มันน้อยเขาจะบ่เอา
บ่ อืมแข็งกระดัน มีแต่อันขาวๆเนาะหน่อไม้กะ ทำสิกิน
ตัวนี้ดิ มันก็บ่ไปเอาบ่
เอาเบิ่ง จักเบิ่งเอาเบิ่ง
ไหนเอาก็ส่ง
อืม ซับเอาโอ้ ไม่มีซับไปอีกละ
เนื้อหมกเนื้อต้มเนาะ
อืม
เห็ดน้ำมันสุกได้ทุกอย่างเลยหน่อไม้
อืม มาหมก
มกก็ได้ต้มก็ได้แกงก็ได้
มาต้ม แกงหน่อไม้ส้มเฮ็ดได้เบิดทุกอย่างว่าซั่น
หน่อไม้ส้มก็ได้
เฮ็ดส้มก็ได้บ่
เห็ดผมก็ได้ เห็ดได้ทุกอย่าง
ป้าเตอะ จะมายุ่งกินหลายเท่านั้นน่ะผักนะ
อุ้ยอีหลีรอได้
บ่
เนี่ยนี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพามือเปะปะเปะปะ
ของเฮาได้บ่เห็นบ่ ฮะ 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 คือกันบ่
เข้าท้องตาแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
มาแล้วเบิ่งแล้วนะตาแม่ก็โลกคือกัน
ถูกไปเมื่อนำกัน
ยุ่งก็กินกันตายคือกันเลย
อืม ตีตายเถอะโตเลย ยุ่งก็ยุ่งก็เราก็ดีอ่ะ
ยุ่งก็หางโลก
ลาดมือเที่ยงเขาเจ้านี่บ่ได้บ่นี่
นี่
อืมขึ้นมาหันแล้ว
นี่นี่นี่เทียงลงไปในเทียงในเทียงหลังน่ะ
บ่
นี่เทียงเลาะหัวคนน้องเขาจะหัวคนนี้
นี่สิลงไปยังล่ะคือบ่ลาดขึ้นนี้
อย่ามันขาคุมหมูเดี๋ยวนี้
บ่
นี่
กะลีกบ่ได้บ่
เออเคยมานู่นเลย มีคนน้องเขาจะนี่
อืม แล้วแต่ไปทางใดก็ได้ ตัดพี่บ่
เคยมาคนน้องเขาจะนี่ตรงนี้เด่นนี่เทียงหลังนี่
อืม
ตาทางบ้านทางทาง
อืม ไป คงโมกะลีกได้อยู่นะเพิ่นให้บ่อยากลีกนะ ปูน มาหอดรถแล้วพี่น้องคง แม่แม่จ้าไปเอาในไสจะเหลือกระตาว่าซั่นพู
มันมีจะเลือกกระตาแล้วผมมีหมองใส่เลยใส่ถุงยาง
อืม ปูน
ใส่ถุงยางพี่น้อง
ของเพิ่นแล่นไปก่อนแล่นไปก่อนหาก่อนแล่นไปก่อนหาก่อน
โอ้ยไผ่สลัดกับไผ่ได้
ไปน้ำล้างโหลด ไปในไสกับเพิ่นเอาบ่แหละ
ไผ่สลัดกับไผ่ได้พี่น้องบ่มีในเลือกกระตาใส่ถุงยางใส่บอลดเนาะ
โอ้ย อืม ปูน ใส่บ่โหลดนำบ่ซั่น ป้าดเถอะปูน นี่ก็ยังได้หลายกว่าแม่บ่าวลุงเพราะว่าเพิ่นก็ตายใหญ่ ไปจังหน่อยเพิ่นหาเอาก่อนเบิดอีกแหละ ไปหน่อยเห็นแตะไม้หาอีกแหละ โอ้ยว่ะ บ่จักว่าเพิ่นลักหาเอาก่อนเดียว คนหา
เอากับคนตัวหา
<laughs> อ๋อเขาเรียกว่าเจ้าหาก่อน <laughs>
มันมีกับคนก็ได้
เพิ่น เพิ่นใส่ เพิ่นใส่ คนตัวหาว่าซั่น
มันมีกับคนก็ได้
ก็เดี๋ยวบ้านมืออื่นเมืองตาลมาหาก่อนเพิ่นจักว่าเพิ่นมันหลักหาก่อน
บ่มีหมองใส่พี่น้องหันก็ว่าเพราะอะไรกับก้อนไม้นี่ยังลาย
เพิ่นสไลด์เพิ่น แม่น
เอ้าบ่มีหมองใส่ก็เมื่อพี่น้อง
แม่น
มามือหนาสิมากับพ่อมีสิซื้อ
โอ
กระสอบ้
ปุ่น
ซื้อกระสอบมา
สิมากับพ่อมีเด้อบาดนี้เด้อ
บ่อ่อนให้พ่อมี
แม่บ่ลุงก็สิบ่ให้มานำดอกบาดนี้ว่าซั่น
บ่ว่าพี่น้อง บ่แม่บ่ลูกหนูบ่มานำดอก อันใจผมมีถือกระสอบพี่น้อง
ปูนให้ผมมีถือกระสอบ โอ้ยวางถือกระสอบ
อันนี้นั่น บ่แม่นหยังเลยพี่น้องเฮาเวลาเฮาเอาเฮาก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง
แม่น
ไผเอาไผไปพุ่นยินข่าวว่าเขาเจ้าเห็นเสือกันนี่นี่นี่เขาเจ้าเห็นเสือนั่นนี่ว่าซั่น
ปูน ก็จะเห็นเสือ <laughs> เผาน้ำเสือยันปบยันเสือ
เอา
เสือมายันปบบ่ทัน
แม่นก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ยแล้วเอานั่น
<laughs> อืม
ไผเห็นไผกระซับไผเห็นไผกระซับเผาไปเผาเอา
อืม
ที่
<laughs> ถ้าว่า <laughs> เผาเอายันคนมาพ่อยันเขาเอาน้ำก็เดียวว่ะ
ที่แม่น บ่ ที่แม่นก็บ่จักเพราะว่าบ้านเขาเจ้าบ่ได้หาเฮาเลาะเฮาเลาะลงมาบ่เห็นบ้านเขาเจ้าจักเถื่อ
บ่ อืม
เราเลาะตั้งแต่พูนลงมาฮอดพี่
อืม
ยังบ่เห็นบ้านเขาเจ้า
แม่น
เพราะว่าเฮาก็คิดว่าย่านแม่นความเขาเจ้าบ่จักบ้านบ้านโนนชมพูเนาะเขาเจ้าว่าเห็นเสือพี่น้อง
แม่น <laughs>
อือสิแม่นเขาเจ้าบ่ได้หาบ้านบ้านเขาเจ้าบ่หา
บ่
ไม่
ว่าบ้านเฮาได้จังมาหาบ่ย่านบ่ซะ
จัก บ้านเฮา ย่านแต่ตายหิว
บาด บ้านนี่สิมาก็พอมีว่าซั่น
อืม
โอ้ย
มาเพราะว่าให้พ่อมีซ้อมเนาะให้แน่ให้พ่อมีซ้อมเสือก็บ่เสือก็ไม่มีก็สิหาหน่อไม้
<laughs>
อันนี้จักอันใดอยากเอาหน่อไม้จักอันใดย่านเสือ
บาดนี้เสือสิฆ่าผมมีตายแล้วบาด
อู้ <laughs>
จัก มาเสือมาจักไปสิปบ
เพราะว่า อ้าวผมว่าพูดถึงกันเห็นเสือคะแนนผมมีพอจะห้องว่าเสือมาแล้วบ่ได้แล่นโลด
<laughs>
อันนี้ข้าแตะซับหน่อไม้เจ้าเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังต้อง ที่เดียวลมจะได้ประเทศลมวีวีแบบที่เย็นๆบ่เลี้ยวขึ้นหลัง
อืม
บ่ได้ว่าอะไรก็บ่ได้ย่านดอกพี่ย่านเสือคือเขาเจ้าเว้ากันเลยพี่น้อง ห่วยเนาะไผสิบ่ย้าน
จักแม่นหรือบ่แม่นก็จะเว้าซื่อก็บ่จัก
เอาจักแล้วไผสิบ่ย้านพี่น้องมันเห็นเห็นเสือเสือคบตายสิได้หึ
อืม
ย้านเด้
เคย
แนวอื่นนึงว่ามันบ่คบตาย
<laughs> เคยเห็นแล้วบ่มันจะว่าบ่จักว่ายันตาย
ง่ายก็บ่เห็นแต่ในโทรทัศน์
<laughs> เห็นแต่โทรทัศน์ว่าซั่น
เห็นแต่ในโทรทัศน์ยัง
ตัวจริงเสียงจริงยังบ่เห็น
เห็นแต่ในโทรทัศน์พี่น้องเพราะว่าเห็นเสือในโทรทัศน์นะยังก็บ่ยัง
อืม
ช้างมามากินได้เบิด
ปูน
งัวควาย
อืมคนแหงเต็กแล้วบ่
ห่วย คนคนแห่งเทคแล้ว
<laughs> ตัวน้อยๆหนึ่ง
สงสัยจักสิปบไปทางใด ปบปบเห็นบอกพลังคนเขาได้ว่าปบเสือบ่ให้ขึ้นกงไม้
ฟังแหน่ บบสร้างไว้ขึ้นเครือบ่บบเสือบ่ขึ้นลูกไม้สิปังได้กัน
แม่ อยากลงน้ำไปแล้ว
สั่น ข้าสั่นสั่น
ลงน้ำไปแล้วพี่น้องเอ้ยทั่วหมดแล้ว
มันโยก มันโยกกันบาทหนึ่งสามเฮาแลนสามบาทพุ่นเด้อ
เขาเจ้า เขาเจ้าก็บ่ได้หาอีหลีได้พี่น้องเอ้ยมาแล้วก็
พอ
มันพ้นตัวเฮาเลือกเอาเนี่ยเฮาเลือกเอา
อืมเลือกอันตัวใหญ่
อืม
ตัวน้อยบ่เอาบ่
ตัวน้อยเฮาบ่เอา ตัวน้อยเฮาบ่เอาหาเลือกเอาเฮาก็บ่ได้สู้โสดดอกพี่น้องเอ้ยเฮาก็ยังคือว่าเว้าแล้วจัดเสื้อ
แม่น
มันพ้นมาแล้วก็เอาไปเมื่อ
แม่นไปเมื่อ
เทื่อได้เตรียมนี่
<laughs> เมื่อ
เอามาได้แม่กะตาบ่เมื่อบ่
เมื่อว่า เอ้าสิแม่นได้ใส่สอนใส่กันบ่
บ่แล้ว มาใส่ได้บ่สอนๆใส่กัน
เอ้า เอามาสอนมันจะนำความบ่เหี่ยว
เอามา
มันก็
พายเอาตีซะเลย
มันก็พายเอาแล้วเว้า
ไป
ยังพาได้ขึ้นไปใช้พายเลย
ไปเมื่อพี่น้อง
ไป
เมื่อป้าแม่มาลูกนี่
แม่น <laughs> มาหอนี่เขาเก็บภาพเป็นเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บลุงพี่น้อง
แม่พี่น้องสบายดีพี่น้อง
สวัสดีคลิปหน้าพบกันใหม่
ยื่นว่าอยู่นี่ยัดเสือออกมาจากป่า
<laughs>